จะพาคุยเรื่องอะไรดีเนาะ พาคุยเรื่องอะไรดีนะคะ วันนี้คุยเรื่องทำงาน ดูทำงานกันแล้วกันนะคะ ช่วงนี้เด็กนักเรียนยังไม่เลิกนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเลิกประมาณเที่ยงสิบนะคะ ดูป้าโมนาทำงานก่อนกันแล้วกันนะคะ วันนี้ก็จะดึงไอ้สายอันเนี้ยเอาไว้เช็ดพื้นนะคะ กวาดฝุ่นนะคะ มันเป็นเหมือนใยผ้าบางๆนะ มันมีผ้าบางๆที่รูดฝุ่นได้ดีมากเลยนะคะทุกคน เขาจะพิมพ์แบบม้วนใหญ่ๆม้วนใหญ่ๆมาให้เรานะคะ ใช้เสร็จหนึ่งห้องแล้วก็ทิ้ง ใช้เสร็จหนึ่งห้องแล้วก็ทิ้งนะคะ เราก็จะทำแบบนี้สามอันเอาไว้ใช้งานนะคะ สามแผ่นนะคะ เราก็จะม้วนเป็นชุดๆ พับเป็นชุดๆ เขาให้เรียบร้อยเนาะ นี่แหละคือการทำงานของป้าโมนาเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ทำงาน วันนี้ก็ได้คุยกับลูกนะคะ ลูกของป้าโมนาก็ยังไม่มีงานทำนะ เขาก็หางานเหมือนกัน เขาเคยมีงานทำนะคะ แต่คราวนี้เขาลาออก เพราะว่าเขาต้องไปงานน้องนะคะ ไปงานน้องคนเล็กงานบวชนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นแม่กลับบ้านก็อยู่เป็นเพื่อนแม่ที่เมืองไทย เรื่องสุขภาพเขานั่นแหละ เขาไปหาหมอนะคะ หาหมอเขาก็ต้องหยุดผ่าตัด แล้วเขาก็ต้องหยุดหลายวัน เขาก็เลยลาออกจากงานเก่า ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงหางานนะคะ ของลูก ก็เพิ่งคุยกันเมื่อตะกี้นี่นะคะ เขาก็บอกแม่มีงานหนึ่งจะมาให้ทำ แต่เป็นงานเกี่ยวกับ อ่า ออฟฟิศเกี่ยวกับการ อ่า ดูรายรับรายจ่ายของ มันเป็นบริษัทนี้มันเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ลูกเขาจะให้ลูกไปทำในแผนกบัญชีนะคะ แผนกบัญชี การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การค่าเช่าห้องค่าเช่าห้อง เป็นบริษัทใหญ่ ป้าโมนาลองไปเสิร์ชดูเมื่อตะกี้นะคะ ไปเสิร์ชดู เจ้านายเป็น เจ้านายเป็นคนต่างชาติ งานเขาจะให้ไปเซ็นสัญญาวันพฤหัสเนี้ย แต่ทำงานหกวัน ลูกบอกว่า โอ้โห ทำงานต้องหกวันนะแม่ เขาเคยทำงานห้าวันไง ห้าวันหรือห้าวันครึ่ง พอมาเจองานหกวันก็บ่นแล้วเนาะ เนี่ยเนาะเด็กเนาะ ไอ้อย่างเราป้าโมนาเคยทำงานก็ไม่เคยหรอกนะ ไอ้ห้าวันเนี่ยไม่เคยเจอหรอกนะ ชีวิตไม่เคยเจอนะคะ อยู่เมืองไทยไม่เคยเจอ แต่พอมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เป็นเมียฝรั่งทำงานทำความสะอาดเนี่ย ได้ทำงานห้าวันนะคะ ทำงานห้าวัน ถ้าทำวัน ถ้าทำเต็มชั่วโมงที่นี่ก็แค่เจ็ดชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่สมัยก่อนอยู่บ้านเราเนาะ ทำงานเต็มวันก็คือแปดชั่วโมงนะพี่น้อง แปดชั่วโมง เก้าชั่วโมง ถ้าหักลบ เวลาพักเบรกอีกเนาะ แต่ที่นี่ทำเจ็ดชั่วโมงครึ่ง หักลบพักเบรกไปในตัวนะคะ เนาะ เนี่ยป้าโมนาก็จะเก็บพับอย่างเงี้ย เป็นชุดๆเป็นเซตๆของเขาใช้สามชิ้นแล้วก็พับนะคะ พับแล้วพอเวลาป้าโมนาจะใช้เขาก็จะมีเครื่องเนี้ยใช้แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เขาก็จะปัดฝุ่นแบบนี้เลยนะคะ เนาะปัดฝุ่นแบบนี้เพราะนั้นเราก็ทิ้งนะคะนี่เพราะนั้นสกปรกมาเราก็ทิ้งนะคะ เนาะพูดเรื่องลูกยังไม่จบ นะคะ นั่นแหละลูกก็เลยบอกว่าเนี่ยขอให้ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยมีคนมีบริษัทอื่นเข้ามาสัมภาษณ์อีกมีบริษัทที่สัมภาษณ์เขาไปมั่งแล้วแต่เขายังไม่ได้ให้คำตอบ ให้ เขายังไม่ได้ให้คำตอบนางนางก็เลยรอแต่วันนี้พอมีบริษัทนี้มาเขาจะขอเซ็นสัญญาวันพฤหัสนี้เลยแต่ช่วงวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะอังคารพุธเนี่ยอีกสองวันนางก็อยากให้มีบริษัทอื่นเข้ามาสัมภาษณ์นางอีกนางอยากทำงานจันทร์ถึงศุกร์แต่ นางก็พูดว่าถ้าไม่ช่วงเนี้ยสองวันเนี้ยไม่มีงานมา ที่วันพฤหัสที่จะให้ไปเซ็นสัญญานางก็ต้องยอมรับนางก็ต้องเอาเพราะว่านางอยากทำงานแล้วนางบอกว่าอยากทำงานมากนะคะนางหามานานแล้วนะคะตั้งแต่ป้าโมนากลับมาเนี่ยนางหามาตลอดนะคะ แต่มัน แต่ก็แต่โมนาก็ให้กำลังใจลูกกันแหละว่าเมื่อไรได้ก็คือเมื่อนั้นนะคะก็เลือกเอางานที่เราชอบนางเคยไปทำงานอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเป็นงานที่นางไม่ชอบ ไปทำเดือนนึงนางก็ออกนางไม่ว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นงานอะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่า ถ้าเราไปทำตั้งแต่เริ่มต้นถ้า หัวหน้างาน ไม่โอเคกับเราหรือว่าสอนงานเราไม่เต็มที่เราก็ไม่ไหวที่จะทำงานนะคะเนาะป้าโมนาก็เลยให้ลูกออกมานะคะ ก็ภาวนา
Jamen jeg ved det. Fordi så kommer så bliver min krop allerede sådan der lidt flækket, og så kommer den ned i rigtig varm. Men sådan, når man lige sådan ser lidt sol, så sådan kan den lidt bedre.
นักเรียนที่นี่เขาแต่งตัวสบายสบาย เขาแต่งตัวสบายสบายเขาจะปล่อยผมมัดผมแต่งตัวสบายอันนี้เป็นเด็กมมต้นมปลายนะคะ ตอนนี้วัยรุ่นนุ่งเกงขาบานกันนะคะนุ่งเกงขาบานบาน เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาคุยนะคะคุยแล้วก็พาดูอ๋อเดี๋ยวนะป้ามานา เนี่ย เวลาป้าโมนาเข้างานมาป้าโมนาก็จะจดตารางเวลานักเรียนเลิกเรียนนะคะ มีห้องไหนเลิกเวลาไหนนะคะ ตอนนี้ห้องที่ใกล้ป้าโมนาที่สุดก็คือห้องเบอร์สิบสี่ เขาเลิกบ่ายโมงกว่า บ่ายโมงห้าสิบ ก็ยังไม่ใช่รอบนี้ แต่มันมีห้องที่เลิกสิบโมงเช้า ห้องเบอร์เก้านะคะ ห้องเบอร์เก้าเป็นห้อง ห้อง ห้องอุปกรณ์ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ป้าโมนาจะพาไปห้อง ห้องหมายเลขสิบหก สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ไป ทำงานกับป้าโมนากันนะคะ ห้องสิบสี่ เตรียมผ้าเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย ใส่รถเราเรียบร้อย ก็ ห้องสิบสี่ ห้องสิบสี่ สามโมงเย็น ห้องสิบหก นี่ ห้องสิบหก นี่ ห้องเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เขา เขาเขียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลบเลยนะคะ อืม ไป ทำงาน ทำงาน เรามาทำงานกันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นม็อบกับผ้าชุบน้ำเฉยๆนะคะ ผ้าชุบน้ำเปล่า เมื่อวันเสาร์ไปทำงานอีกโรงเรียนหนึ่ง แล้วคราวนี้หูฟังหายไปอันนึง กลับไปถึงบ้านว่าหูฟังตัวเองหาย ว่าหูฟังตัวเองหาย ตอนเช้าวันจันทร์มาก็เลยเขียนข้อความหาเพื่อน เพื่อนที่ทำงานกะเช้า ใครเห็นหูฟังฉันเอามาคืนฉันด้วยนะ เพราะว่าฉันทำหล่นหาย ฉันไม่รู้ว่าหล่นหายตรงไหน ผลสุดท้ายเพื่อนเจอนะคะ หล่นหายในห้องน้ำ แค่นี้เลย เช็ดกระดาน ก็มีเช็ดกระดาน แล้วก็กวาดฝุ่นกวาดโต๊ะนะคะ วันนี้วันจันทร์ต้องเช็ดโต๊ะด้วยนะคะ อันนี้ก็คือโต๊ะที่เขาใช้แล้วนะคะ โต๊ะนักเรียนที่ใช้แล้วป้าโมนาก็ต้องปัดฝุ่นแล้วก็เช็ดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปทำงานจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย